สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ของ ลาวพัฒนา มื้อนี้มี วันที่ยี่สิบแปดนี่เห็นทางดีๆมาแล้วเนาะ เห็นทางดีแล้วเห็นสองทางที่ดีแล้วหลังจากลบหายไปหลายมือ ลาวพัฒนา ออกแต่สามเลยก็ไปบ่เป็น บัดนี้เริ่มเส้นทางที่ดีแล้ว ออก ก็ยังติดสามอยู่ ว่ามันติดสามอยู่ล่ะก็ได้ ติดอยู่ติดสองสาม บ่ ติดพอสองสามโอ้ติดหกสาม สองสามมันตะหมู่ว่านก่อนนี่ดอกติดหกสามอยู่ แต่ว่า แนวทางที่ดีคือ หนึ่งศูนย์นั่นแหละพี่น้องมันมีศูนย์หนึ่งอยู่ เลขติดเลขเคียงก็มี ก็ติดเลยเริ่มแรกก็เข้ามาได้เลยเนาะ บาดนี้ก็ เป็นใน เส้นทางเลี้ยวเห็นหม่องดีแน่จังน้อยละละบาดนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มสิได้ เฮกันตลอดแล้วบาดนี้เขามาเส้นทางดีแน่แล้วเดี๋ยวสิได้เฮกันแล้ว เฮกันเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวสิได้เฮกันแล้วเด้อเริ่มได้เฮกันแล้วมีเสียงเฮขึ้นมาแล้ว อ่าบัดนี้วันที่สามสิบที่เป็นตัวใดกับพี่น้อง เอฟ ซี ของ สิบหกพารวย Channel ของตาคุณพารวยเข้ามาเบิ่งเด้อเข้ามาเบิ่งเข้ามาเชียร์กัน มีตัวใดแน่ อันนี้ก็สิ จัดอันนั้นให้นำแน่อยู่ดอกเลขสี่โตให้นำอยู่ดอก เพิ่นว่าผู้เล่นสี่โตก็มีหาเทียมันเข้าเนาะ เทียมันเข้าเลขสี่โตกับบ่แน่คือกัน เลขสี่โตมันเข้ามากะ อันนี้บ่เข้าเลขสี่โตนี่ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าเก้านี่บ่เข้าหลุดไป แต่ว่า เลขรูดก็หลุดเนาะเลขวิ่งรูดก็หลุดหากับเก้าแต่ว่า เลขจับคู่ ได้ได้หนึ่งศูนย์ มี เส้นทางว่าเห็นดีทางดีมาแล้วละบาทนี่ จับคู่เขาหนึ่งศูนย์ เลขรูดหาเก้าบ่มี ได้จับคู่ตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเลขเขาเนาะบ่แม่นเลขแตกดินี่ อันแตกมันตรงตรงตรงถือว่าเขา เขา หนึ่งศูนย์เขาศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ บาดในวันพุธเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่ง ของวันพุธบาทนี่ ของวันพุธมันสิเป็นตัวใด เลขมันสิเด่นมาตัวใด ของวันพุธ ของวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วเด้อวันพุธมาอีกแล้ว วันจันทร์เริ่มทางในทางที่ดีแล้วเอา วันที่สามสิบนี่สิเป็นตัวใดเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเฮา เริ่มดีแล้วละ หลังจากเงียบๆไปสองสามมื้อ แต่เงียบก็เงียบบ่โดนดอกปูยังว่าไปว่าได้โดน เดี๋ยวก็เป็นของเฮาให้ใจเย็นๆจะไปซีเรียสกับมันเด้ออันนี้มันมีเขามีหลุดคือว่านั่นแหละ มันก็มีเขามีหลุด ให้เขามาเบิ่ง มาจัดกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเอามาเบิ่งกันบาดนี้เฮา วันที่สามสิบมาถึงแล้ว จัดกันเลยเอา ส้นตะมือ ส้นตะกล่อง จัดกันแล้วจัดกันแล้วอ้าวสิเป็นตัวใดเขามาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อเขามาเชียร์ ที่ผู้เก่าผู้ใหม่ ผู้มาใหม่กะ มากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนไว้แจ้งเตือนไว้อ้าว มาแล้วเลข เอาเลขเคียงก่อนเนาะ เลขเคียงถึงมัน บ่แตกบ่เข้าคู่กับเขาก็เข้ามาตลอดเลขเคียง เลขตั้งหลักเขาติดตลอดเด้อมันบ่ได้นั่นก็ได้ เลขตั้งหลักติดได้ตลอดอยู่แต่ ที่บ่เข้ามานี่แต่ว่าเลขตั้งหลักเลขเคียงติดตลอด บนล่างเลขเคียง ศูนย์ หนึ่ง สาม สามห้า หก เจ็ด ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดมีหกตัวเที่ยวนี้เคียงมาหลายคือหมูดิ เพราะว่ามันกลุ่มของมันก็มันก็เป็นบางมือไหม ที่ว่าบางมือหลายบางมือหน่อยมันแล้วแต่สูตรมันสิเข้ามาเด้อ เอฟ ซี เด้อ ตัวเลขตัวเริ่มออกมันออกตัวใดมากก็ มันก็จัง มาเคียงที่หลังมาจับกันที่หลัง ออกมาจังหนึ่งกับเป็นจังหนึ่ง อยู่กับเลขตัวมันออกมาเห็นมา ว่ามันมาตัวใดตัวที่เขา ตัวที่ออกมา ตัวที่เพิ่นจับออกมาเป็นรางวัลให้มุเจ้าได้ ได้เงินกันนั่นได้ เฮกันน่ะเนาะ จับคู่ก็มี จับคู่ก็มี ศูนย์หนึ่ง บ่ได้เฝ้าดอกมื้อนี้บ่มีหยังบ่ลอยลอยหยัง ศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ หนึ่งเจ็ด สีใหญ่ๆจักหน่อย หนึ่งเจ็ด ห้าหก ห้าหก หนึ่งเจ็ดห้าหก หกหนึ่ง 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 หกหนึ่งแล้วก็ หกหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ด หกหนึ่งหกเจ็ด อืมเขียนต่ำไปแล้ว สามนับไปนี่ก็ได้ตัวมันกว้างอยู่ สามหนึ่ง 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 หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้านี่ครบคู่ปะ ครบคู่อยู่ดอกตีเนาะ เก็ดคู่พอดี วันนี้ก็ เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่ ทิ้งออกไปว่าได้เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง ห้า หกเอาพี่น้องเลย เลขวิ่ง ห้าหกลูดเลยพี่น้องเลย ลูด ลูดห้าหก ลูดห้าลูดหกเด้อ ลูดห้าลูดหก ลูดห้าลูดหกนี่ ลูดห้าลูดหก ลูดห้าลูดหกแล้วก็ ก็เลขสามตัวจะให้เลขสี่ตัวนำเด้อเพิ่นมีผู้ เพิ่นว่าจัดสี่ตัวให้นำแน่ปูว่าสั่นหาเทียมันมาเนาะพี่น้องเนาะ สิจัดสี่ตัวให้นำเดี๋ยวเอาเบิ่งตำราก่อน มันต้องมีตำราไหม สี่ตัว ตัวไก่เคียง เอาในกลุ่มเขาเนี่ยแหละว่าเนาะ เลขสามตัวเขาก็มีก่อน เลขวิ่งห้าหกเลขสามตัวว่าท่านจัดอยู่ ว่าท่านได้เบิ่งตำราไว้แต่เมื่อคืนนี่ก็ได้ ลืมข้าว เลขสามตัวก็มีเอาไว้นี่เลขสามตัวเดี๋ยวมันจะมีเลขสี่ตัวนำเลขสามตัวเอาไว้นี่นะพี่น้องเนาะ สามตัว หนึ่ง ห้า หก นี่คือสามตัวคือเขียนไก่กันใช่เนาะมันเป็นหยังดอกมันอยู่คนละกลุ่มอยู่ หนึ่งห้าหกแล้วก็ เลข อันนั้นก็สี่ตัวก็ให้สองหางเด้อสองอย่าง ให้สองอย่างก็ หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า หกจัดสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสามห้าหก แล้วก็ หนึ่งสามห้าหก สามหนึ่งห้าหก สามมันคืออยู่ดีแท้ สาม หนึ่ง ห้าหก ห้าหก นี่ เลขสี่โต ที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาว่า จัดสี่โตให้แน่ๆปูมีบ่นี่มีแต่ว่าหัง มีผู้เรียกร้องมากก็จัดให้ นี่คือเลขสี่โตสามโตก็อยู่นี่เลยพี่น้องเด้อสามโต นี่จัดสี่โต หนึ่งสามห้าหก กับ สามหนึ่งห้าหก สามตัวสี่ตัวจัดให้เลย บานนี้ตัว กลมตัวเก่ง ตัวหลุดตัวกัน ตัวกลมตัวเก่งตัวหลุดตัวกัน ตัวกลมสองตัวก็มี เรียกพี่น้องนี่ละ ออกเรื่อยนี่มันบ่ออกลาวก็ออกรัฐบาลออกรัฐบาลก็ออกอยู่เรื่อยอยู่เลขพี่น้อง คู่นี้ เล่นได้คู่นี้ เลขพี่น้องคู่นี้ ตัวเก่งแล้วนี่ แล้วก็ ตัวร่อง ศูนย์หนึ่ง เลข ตัวร่องตกกันได้หมดเด้อกลุ่มติดหนึ่งนี่ ติดหนึ่งนี่จัดจัดไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ เออ ติดหนึ่งนี่จัดไว้แน่ๆ กันหมด ติดหนึ่ง ตัวร่องได้หมดหนึ่ง ก็มี ตัวติดก็มาจังสี่ละ เอฟ ซี เด้อเห็นเด้อ ตัวร่องตัวกันตัวติด ตัวหนึ่งหนึ่งนี่ก็เก่งอยู่แต่แหงเบาเขาไปรูด ขันเชียวไปรูดน้ำก็ได้เด้อ เอฟ ซี เด้อหนึ่งเด้อฟังเด้อ ผู้ใดฟังผู้ใดเขามาเบิ่งก็ได้เอาไปรูดน้ำก็ได้หนึ่ง มันเข้ามาหลายโตหลายจับคู่เขาหลาย สามสี่คู่พุ่นน่ะ หนึ่งเขาเขามาแห้งอยู่หนึ่งสองสามสี่เขามาหาคู่พุ่น เป็นคู่ให้เขาอยู่หาคู่เด้อหนึ่งเด้อ อ้าวไปเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวผู้ใดส้มติดตามรับส้ม ช่อง สิบหกพารวย channel ก็ เขามากดไลค์กดแชร์กัน มาเบิ่งมาติดตามกันเด้อ ของวันที่สามสิบลาวพัฒนาวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกห้า เลขติดเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ด จับคู่ก็มีศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าหกหกหนึ่ง หกหนึ่งหกเจ็ด สามหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเนาะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกห้าหกหนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งห้า ก็ขีดหลายๆตัวนี่อย่าไล่ตาเด้อเพราะว่า มันเป็นตัวกันเนี่ยหมดไหม เอาเป็นตัวรองตัวกันก็ขีดล่างไว้เนาะ เพื่อว่า กระตุ้น เอฟ ซี ไว้ กระตุ้นพี่น้องไว้บาทนี่ก็ วิ่งลูดกะ ห้ากับหกกันเด้อพี่น้องเด้อลูดล่างบนไปเลยห้าหก พี่น้อง เอฟ ซี ผู้หนึ่ง โทรมาหาปูว่าจับสี่ตัวให้แน่ปู จับสี่ตัวให้แน่เด้อปูก็เลยจับให้บาดนี้ก็ได้เอาเลขก่อนที่บอกสี่ตัวก็จับบอกเลขสามตัวก่อนจับสามตัว อันสุดจับสามตัวก่อนหนึ่งสามตัวก็มีหนึ่ง ห้าหก สี่ตัวก็มีหนึ่งสามห้าหก สามหนึ่งห้าหกเด้อสี่ตัวเด้อ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าจับให้แน่ก็เลยจับให้เพิ่น ตามคำเรียกร้องของเพิ่นเพิ่น โทรมาว่าจับให้ให้ได้เด้อปูเด้อว่าซั่นก็เลยจับให้นั่นล่ะ เพิ่นโทรมาว่าจับให้แน่ อยากได้สี่ตัว เลขมันก็ เลขคำนวณเนาะ เอฟ ซี เนาะ จักสิว่าจังไดคัน ผู้ลางคนก็สิแซวมาว่าโอ้ยแต่สองตัวก็ติดยากมันก็ ธรรมดาคำนวณ ผู้ลางคนก็ ว่ามาใน รัฐบาลก็ว่าเลขหลายโพด ให้มันตึกจักตัวเนี่ยมันก็ถืกอยู่ตลอดอยู่นะ รัฐบาลไหมบ่หลุดจักเทียดิ คันผู้ใดให้สาม ศูนย์หกสาม สองหางสามหางแม่นๆกะ ไปทางพุ่นโลดบ่เป็นหยังคันว่าปูให้หลายหาง ให้หลายหางก็ติดอยู่หกเจ็ดหางหกหางเจ็ดหางหนึ่ง ก็แตกให้อยู่ นี่สิว่าเลข สุดเต็มหมดสุดเต็มมันมาจังซัน แล้วแต่ เอฟ ซี สินั่นดอก ให้หลายโพดว่าซั่นมันบ่หลายจังใดล่ะเลขมันมันมาจังซั่น ใช่คู่สองคู่มันบ่มีผู้แม่นปานนั้นดอก ให้หลายคู่ ถืกดีก็ให้คู่เดียวสองคู่บ่ถืกตัว บ่ได้ ปลาทูได้หมดเจ้า ศูนย์หกสามศูนย์เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ลังสำนักให้ ทีละสิบสองคู่ตัวอย่างละเก้าหุ่นตัว ปูให้อย่างละสามละสี่หนึ่ง พอหลุ่นกันอยู่ดิ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสอง หนึ่ง สองสามอันเว้านี่มัน เขาเจ้าคอมเมนต์มารัฐบาลผลดอกแต่ขันคือตั้งติดสูงวดอยู่ ว่าให้หลายตัวก็ได้มัน หาหกคู่หนึ่ง สามสอง สห้า สาม ศูนย์แปดคันผู้ว่าจังสันผู้บ่อยากให้เบิ่งดอก คือบ่สนับสนุนกันแต่หัง เบิ่งอยู่นั่นแม่นเบิ่งเฮ็ดหยัง คันว่าหลายก็เซาเบิ่งพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าหลายก็เซาเบิ่ง บ่ได้ว่าเด้ไปเบิ่งผู้เขาเจ้าให้น้อยๆ แต่บ่ถูก ฉันกลับมาเบิ่งปู่สิอยากอายปู่เด้อ คันว่าเลขปู่ให้หลายโต ว่าหลายนะหาหกเจ็ดคู่นี่ บ่ว่ารัฐบาลบ่ว่านั่นรัฐบาลมีหลาย ก็ตั้งแต่ เลขเต็ม คันสุดรูด สุดคัดก็บ่หลายปานใดเด้ล่ะ อ้าว เข้ามาเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ทั้งช่องสิบหกพารวย Channel เอามาฝากกับช่องตาคุณพารวย Channel ตาคุณพารวยเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ก็มี เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด จับคู่กับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หก หก หนึ่งเว้าสองเทียแล้วในบัวอันนี้ก็ได้เว้าสองเทียก็ฟังสองเทียเนาะเพื่อความ แม่นแม่นแม่น ทางมาในทางนี้แล้วหกเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งห้า สามตัวกะ หนึ่ง ห้าหกสี่ตัวกะหนึ่งสามห้าหกสามหนึ่งห้าหก วิ่งรูดหากับหกเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เข้ามาเชียร์กันเด้อเชียร์กันหลายๆผู้คนใดมีกำลังใจเด้ เฮ็ดตลอดเฮ็ดให้ตลอดลาบ่ทิ้งกันดอกเบิ่งไป ได้ มีแตกไปแล้วละเริ่มเข้ามาแล้ว มื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทาง ช่อง ทุกคู่ทุกคน ประสบแต่ความโชคดีลำลำเรื่อยๆกันเด้อวันที่ สามสิบ มื้อนี้ ของวันที่สามสิบเนาะวันที่สามสิบมื้อนี้ก็ร่ำรวยกัน แตกอีกแล้วบาดนี้แตกเลยสามตัวสี่ตัวผลก็ว่าจักดอก ผู้เล่นสี่ทางกะเล่นสี่ตัวกันนั่นละอยู่ข้างล่างนั่นละสิจัดให้ตลอดบ้านนี้ แล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนให้อยู่สุขสบายเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี